โชคดีทันทำไมต้องตายบ่อยเหลือเกิน
ดูเหมือนบ้านบ้านเหมือนไม่มีอะไรแต่ผีแม่งเฮี้ยนอ่ะ
มาแล้ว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 โอ้หน้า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 ตู้หน้าตู้ข้างหน้าข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผม
ไหนไหนไหน ไหนไหน โอ้โหโอ้โห โอ้
ข้างหน้าผมโอ้ตาย
โหโอ้โห
ตายเอากล้องไปทุกคนผมถ่ายไปสามรูปแล้ว
คุณเดียวคุณเดียวคุณเดียว
ตายแล้ว โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมชื่อว่า
อืม
Phasmophobia นะครับผม
เย
เย้
แปลว่าเกมกลัวผีโลกกลัวผีนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามากับแก๊งล่าผีมีใครบ้างเอ่ย
Gibpuri ค่ะ
โอเกมเมอร์ครับ
Bankgarmo เกมแคสเตอร์ครับผม
ครับแล้วก็ Newzkung นั่นเองนะครับผมวันนี้เราตั้งตี้นี้ก่อนแล้วหุ่นตาคุณน่ากลัวมากเพื่อมาล่าผีกันนั่นเองนะครับผม
หน้าตาแต่ละคนคือแบบใจใจไม่สู้เลย
<laughs>
พร้อมสู้ใช่ไหมทุกคนก็สังเกตเวลาด้านบนคอมพิวเตอร์กันนะตอนนี้คือห้านาทีนี่คือห้านาทีปลอดภัยนี่นะผมแต่
ไม่
ครับผม
ทีนี้
อ๋อ
เอาไปแล้วมันจะเริ่มเวลาถอยหลังแล้วก็ผีก็จะเริ่มปฏิบัติการเองนะผม
อ๋อ
โอเค
โอเคผมผมขอเอาไม้กางเขนไปด้วยฮะ
นะ ใครเอาอะไรก็หยิบไปนะผมแล้วกันนะผมว่าก็เราจะไม่รู้ว่าผีกันแน่เราต้องใช้เครื่องพวกนี้แหละตามหาผี
โอเค
แล้วทำไมไฟฉายเรามันสีแปลกๆสีน้ำเงินม่วง
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าทีนึง
อันนี้
อันนี้เป็น
อันนี้มัน
ไฟฉาย
ไฟใน
ไฟฉายตามหานี่ไงตามหารอยนิ้วมือ
ตอนนิ้วมือ โอเคแล้วก็เปิดไฟพยายามเจอไปเจอพวกนี้เปิดไฟแล้วก็ตามหาผีนั่นไปเรื่อยๆกันนะ
อ่า
คุณกิฟคุณกิฟมีไฟฉายคุณส่องให้ผมหน่อยดิ
เปิดไฟ โอเค
ข้างในนี้มีอะไรไหมคุณ
ๆเฮ้ย
อืม
ข้างในนี้มีไฟให้เปิดไหม
ปิดไฟอยู่เดี๋ยวจะอยู่ตรงข้างๆทางเข้าแหละครับผมเปิดไฟไว้ก่อน
อ๋อโอเคโอเคครับ
ใครมีไฟฉายเปิดไว้หน่อยดิ
เอ่อ หาสวิตช์ไฟอยู่แป๊บนึง
อยู่ไหนอะไฟ อ๋อนี่ไงเนี่ย เจอ
ขวาขวา
ไฟฉาย
แล้วเจอแล้ว
ขวาขวา
ที่ผมนี่
อุ้ย
นี่ถ้าไม่มีกันเลยเหรออะ
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียงเสียงอยู่ไหน
ใครไหนไหนไหนของใครเสียงของใครดังของใครดัง
เสียงใครดัง
เสียงอะไรดังอ่ะ
รถเหรอเหมือนนี่เสียงรถอะรถเหรอ
เออ
อ๋อผมว่าลงรถแน่ๆเลยผมว่าเหมือนบีบแต่ งั้นผมคิดว่าเราไปลงรถกันดีกว่านะผมจะ
โอเค
อ๋อ
เจอที่ผีอยู่
อ๋
ทำไมมันเรียก
ค่อนข้างมั่นใจ
อ
ขนาดนั้น
ผีรีบแล้วผมผีรีบ
เออ ผีรีบจริงอะไรจริง
ผีเรียกผีเรียก
โอเค นี่ไง
ไปเลย
โอ
รถ
ครับไปเลยไปเลยไปเลย้
อุ้ย
เฮ้ยไฟดับหมดแล้ว
โอเคโอเค ตรงนี้มีมีนี่อยู่มีเครื่องไฟอยู่
แล้วไป
โอเคครับผม
นี้ผมเปิดแล้ว
ใครไปเปิด
มีป้า
ปิดเครื่องทำไฟ
ไหนไหนไหน
โอ
ฮัลโหล้
ย
อุ้ย
อื
อย่าไปกดปิด
มแถว
อย่า
คู่
แถว
ไปกด
เฮ้ย
นี้อุณหภูมิ
เปิดแล้ว
เล่นนี่
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วโทษทีมือผมลั่น
ต่ำมากครับผมเนี่ย ประมาณสิบองศาได้ผมว่าห้องเนี้ยอาจจะใช่
อืม เป็นไปได้อืม
สมุดผีจะมา
เออ
คือถ้ามันมี
ลุกมาเขียนเหรอ
มันจะเขียนใช่มันจะมีข้อความขึ้นมาถ้าเกิดผีอยู่ห้องนี้นะครับผม
อ๋อ
แล้วเราต้องทำไง
แต่เราไม่ควรไปดูมันก่อนไม่งั้นมันอาจจะไม่กล้าเขียนกลับไปดูรถก่อนนะครับผมดู activity ก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีข้อความอะไรเขียนมาครับ
ดีแล้วแปลว่าไม่ใช่ activity ขึ้นนิดเดียวอ่ะมันขึ้นแค่แค่ครึ่งเดียว
อืม
อะไรอ่ะคุณกิ๊ฟ
แล้ว
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่มีอะไรเองครู
ผ่านไปครึ่งนึงแล้วสองนาทีครึ่งแล้ว
ฮะ เกิดอะไรเกิดอะไรครับ
ขับอะไรวะ
ทุกคนเอากลับมาที่รถไปแล้วคุยอยู่ในบ้านคนเดียว
เจออะไรวะ
อ้าว
เอ้า
ใครอยู่ลงรถท่าน
เอ้า
ไม่เป็นไร
ผมผมผมอยู่โรงรถผมอยู่โรงรถ
ไม่ต้องห่วงคุณครู
ท่านปิดไฟลงรถเขาจะดู
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณครูไม่ห่วงผมมาแล้ว
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ ถามอะไรกันไม่บอกผม
ไม่มีอะไรครู
อ๋อ
อีกนะ
เราขำ
ไม่มี
ใคร
มาแล้ว
เฮ้ย
อยู่ลง
อะไรครู
ผมกลัวด้วย
รถปิดไฟก่อนท่าน
ไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย
เราขำทุกคนออกมาหมดแล้วไงเลยคุณครูอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วก็เลยขำ
แม่งเอ้ย
Come on man
ผมก็ไม่ดูไงว่ามันมาหรือยังแบบกระดาษมันเขียนหรือยังอะไรอย่างงี้
เฮ้ยนี่ไงหนังสือขึ้นมาแล้วท่านมีคนมันเขียนในสมุดแล้ว
อ๋อ อ่า มีใครเขียนว่าอะไร
เออเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นแต่ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ
แน่ไหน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 
เออว่ะ
อ่านว่าอะไรท่าน
เนี่ยเนี่ย
เออ
แขนลันแขนลันห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
ห้ามวิ่งนะคะ
ห้ามวิ่งอ๋อ
อืม
โอเคโอเค
ถ้าวิ่งมันจะออกมาหักคอเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ข้อความมันขึ้นสุ่มเฉย ตอนหน้าครับอยู่ไหมครับเราอยากเจอครับผมรู้ว่าเธออายแต่ว่ามาเหอะอยากเจอแต่อย่าฆ่าเรา
อยากเจอ
อุ้ยอยากเห็นฉากจริงๆเลยแบบโผล่มาหักคอนิวคุงให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนดู
เอ
คุณกิ๊ฟมาแทนไหม
อยู่
อ
เลยผมกิ๊บมาเดี๋ยวผมจ่ายตัวให้
ไม่เอาเรายืนดูอย่างเงี้ยแหละปลอดภัย
ตัวแตกเลยได้เลย
อานิวคุงเซ็ตตายผู้ก็เพ่นเลยท่าน
เห็นผมไหมกิ๊บ โหดร้ายมาก
ท่านแบงก์ก็สับตีนแตกเลย
ตอนหน้าครับ
ผมก็ปรับเลยอะ Come out here
อืม
เอ
Come on you
อ
คุณครูก็น่ากลัว
fuck
เออ
Donna
เอ อ
get the fuck out of here
เอ อนั่นแหละด่าผีไปเลย
เออ
สุดยอด
โอ้โหดีอ่ะ
Donna
กับผี
อ๋อโอเค
come here
ใช่ถูกชื่อแล้วผมถูกแล้ว
ใช่ไหมท่าน
อุ้ยเอ้ยตกใจคุณครู
ดอนน่าเทเลอร์ อะไร
ดอนน่า
คุณครู
วะ
เทเลอร์ผมกลัวตายเออผมไปเดี๋ยวดูแล้ว
น่ากลัวจริงบอกเลย
สามสองสามสอง
มันไม่ยอมโผล่มาอ่ะโอ้ประตูล็อก
เก้า ประตูล็อกแล้ว
ดอนน่า no
ท่านแบงค์ผม
จะฆ่าแล้วมันจะฆ่าแล้ว
กำลังช่วยท่านแบงค์ ท่านแบงค์
ดอนน่า
โอ้ผม
ปล่อยตัว
วิญญาณไฟไปที่แล้วเกี่ยวปลา
อยากเห็นเนาะอยากรู้ว่าเป็นไงให้มันล็อกได้ไงอ่ะ
มันล็อก โอเคมันมันไม่ล็อกแล้ว
ผีล็อก มันมีผีล็อกได้ครับผมขังจะฆ่าเราเลย
บายบายดอนน่า
อ๋อ ไปท่านแบงค์ไปไปไป
เฮ้ยตกโอ้โห
ไปท่านแบงค์ไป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  ท่านแบงค์จะตกใจเลยผมผมมา
เลย
โอ้
ยืน
บอกแล้ว
ย
ดูมาช่วยท่านแบงค์ไง
น่ากลัวผี
มามาท่านแบงค์และสุดท้าย
โอ้ยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้กราฟขึ้นสูงปี๊ด
ท่านแบงค์ก็สามารถออกจากบ้านหลังนี้ได้
ครับขึ้นเพราะว่ามันเกิด
เสียดายเราไม่เจอ ผี
อืม
แย่
ใช่
เจอ
ใช่
รอบ
ครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
แรกผม
เนี่ยผมไม่มีกล้อง
ดอนหน้าไม่ค่อยเฮี้ยนเท่าไหร่ไม่ค่อย
เออ
ตอนหน้าไม่เคยเขียน
ตอนหน้าไม่เจออะไรเลย
ตอนหน้าเทเลอร์
แล้วเราก็ทิ้งกองไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ใช่จริงไหม
ปล่อยไว้ให้ดอนหน้าไปดู
อืม
ประตูบงประตูบ้านเขาไม่ปิดเลย
ทิ้งไปเลย
บ้านหลังใหม่เพราะบ้านที่ผมเคยมาตอนเล่น
ณบ้าน
แล้วแบบ
คนเดียว
เขาเอาอะไรล้อมไม่ให้เราเดินออกจากที่นี่นะแบบหลังนี้นะเว้ยอย่าไป
อ่า
เออ
หลังอื่นนะเว้ยเลย
นี่แหละนี่หลังเดียวนะหลังนี้หลังเดียวที่เจอ
หลังนี้มีผีเนี่ยจำบ้านหลังนี้ได้เคยเจอตรงเนี้ยแล้วก็หาผีไม่เจอ
อืมรอบนี้ต้องหาให้เจอนั่น
โอเคต้องแก้แค้นที่บ้านหลังนี้
แก้แค้นความแค้นจะล่องลงสู่เวที
โอเค
อืม
เอ๊ะไม่โซนนี้มันมืดจังเออนั่นแหละ
เปิดไฟท่าน
ว้าว
เปิดอยู่ท่านเปิดอยู่
โอ้บ้านสวยเนี่ย
มาสวยอุ้ยมึโอ
เฮ้ย มีไฟตัดเร็วจังเลยอ่ะ
้ยเริ่มมาก็ฟื้นเลยเหรอ
อะไรท่านเกิดอะไรขึ้น
ตัดไฟตัดไฟไฟตัด
ไฟตัดแล้วค่ะ
ไปแล้วเวรกรรม
ไฟตัดอีกแล้วโอเคผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
โอเคเปิดเลยงู
ท่านรู้ตำแหน่งอยู่ใช่ไหม
โอเคเปิดแล้วเรียบร้อย
จริงครับดี
ไป
โอ้
มากครับ
แต่บ้านสวยมากอ่ะ
รอบนี้นี่คือลงรถสองอันเลยอะ
บ้านแบบน่าอยู่มากเลยอ่ะ
แบบว่าง อย่าอยู่ไหมคุณกิฟ
อืม
Who are you
<laughs> เอาเลยละท่าน
ทำไมรีบจัง
เปิดเลยเนี่ย โอเค
ห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เยอะมากเลย
หูย ยิ่งดูยิ่งแบบเฮ้ยบ้านสวยจริงๆนะ
How old are you
อืม
ทำไม่ติดได้วันในผีอ่ะ
สวยจริงท่าน ห้องเยอะมาก
มีด้วย <laughs> ไม่มีผี
ไม่รู้อยู่กันกี่คน
สวัสดีค่ะ
ผม support ไฟเสมอไม่ต้องห่วง
โอ้โหห้องน้ำก็สวย
ดูดีมีสง่าราศีแน่นอน
อุ้ย
เยอะมากเลย
เฮ้ย
เข้าน้ำลองเปิดก๊อกดูท่านอาจจะเจอน้ำเสีย
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
อืม
ผมก็ว่าอยู่มันไม่มีน้ำเสียเลย
น้ำใสค่ะน้ำใส
คอมเขาเท่มาก
เปิด
อู้ไฟดับอีกแล้ว
ก๊อกโอ้เอานี้ไปไฟแช็กมีใครอ่าท่านกิฟเอาไฟแช็กไปใช่ไหม
ถือไว้ฮะ
ท่านเอานี้ไปจุดท่านเอานี้ไปจุดไหมท่าน
มันจะจุดยังไงอะ จุด
ผมก็ไม่รู้จุดยังไง
ไปเช็ค
มันเหมือนมันต้องวางก่อนนะท่าน
อ๋อ ใช่วางวางทูบ
โอเคท่านลองระวังให้ผมลองหน่อย
เหมือนกรณีของเทียนอะเทียนที่
เฮ้ยจุดได้แล้วนี่ไง
เอานี่นี่นี่โอเค ผมจะเอาขึ้นไปข้างบน
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
หยิบของกันแล้วใช่ไหม
สององศา
ต้องรีบไปเดี๋ยว
นี่มันลบ มันถือว่าเป็นนั่นปะหนาววะ freezing
ไงธูปเทียนพร้อมมาไหว้พิธีจุดทำพิธี
ทำพิธีเลย เฮ้ยสาสี่แล้วครับสี่แล้ว
สีแล้วใช่ไหมนิดเดียวท่าน
สี่จุดนี้ครับ
ตรงไหน ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ใช่
จะวางไว้ตรง แปะ อืม ถูเทียนก็มา
สององศา
จะวางไว้ตรงนี้เลยกันอืม ใกล้
<laughs>
เอ
วางแบบแปะแปะแบบเต็มที่อะแปะแตะคาหน้า
ไฟไหม้บ้าน <laughs> เทียนล้มขนาดนี้
เย็นท่าน
ผมวาง Where are you
มันต้องอยู่คนเดียวหรืออะไรเลยไม่รู้
ลองลงไปกันหน่อยฮะเดี๋ยวผมผมอยู่คนเดียวแล้ว
อ่า
หรือต้องปิดเทียน
เทียนเอาผมเอาลงไปนะ
โอเค
เฮ้ย
หืมเป็นไงท่าน
เฮ้ย ฆาตกรเฮ้ย
อุ้ย
ผมเห็นผี
อะไรอะไรอะไร
เจออีกแล้ว
อยู่ทีมนี้เดี๋ยว
เจอเหรอ อยู่ตรงทางเดินท่านระวังวิ่งวิ่งวิ่ง
เดินทางวิ่งออกไปออกถอยถอยถอยออก
อะไรอะไรนะอะไรนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปตรงชั้นล่างมาชั้นล่างมาชั้นล่างมา ลงชั้นล่างมา
อะไรอะเจออะไร
ใช่ ฆาตกรเดินอยู่ทางเดินเลยเมื่อกี้
ล่างเหรอ
ฆาตกรอ้วนใช่ถือมีดอยู่ตรงทางเดิน เฮ้ยโอ้โห มัน alert มากเมื่อกี้มัน alert สุดๆมัน alert สุดๆแล้วตอนนี้ถอยออกก่อน
ล็อกประตูประตูล็อกประตูล็อก
มาต้องเอเลย
ประตูล็อกประตูล็อกฆาตกรมา
โอ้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 
ฆาตกรมา เฮ้ย
เฮ้ย
ประตู
เฮ้ยเฮ้ย
ประตู
ผมมีไม้กางเขนผมมีไม้กางเขน
เฮ้ย
กลับมาที่ช็อกเลยอ่ะตัวเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหใจเต้นตึกตึก
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
กูจะรอดไหมเนี่ย
ตึกตึกเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็ได้บึบบึบบึบแต่เราอยู่ข้างในนอกนอกเราปลอดภัย
เออแต่ แต่เมื่อกี้เราเห็นเลยจ่าๆเลยเมื่อกี้ฆาตกรแม่งเดินมา
เห็นไหมมันกำลังตึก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 กำลังจะมาฆ่าพวกคุณอะ
ได้ใช่ไหมท่าน ทันมาก
โคตรน่ากลัวเลย
โอ้
โอเค
ผีมันเกิดตรงนั้นแหละทางเดิน
ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหมเมื่อกี้ผีฆาตกร
ไม่มีใครถ่าย
ถ่ายไม่ทันผมไม่ได้มีกล้องอ่ะ
ใครถ่ายครับผมเราอยู่ตรงรถนู่นเลย
ยกกล้องไหมกล้องกล้องกล้อง
ไม่มีไม่ได้ถือมาค่ะ
ผมมีกล้องไงเอาไหมเดี๋ยวผมเอากล้องในรถอันหนึ่ง
<laughs>
ที่ผมจะเห็น ผีใกล้
Where are you?
เดี๋ยวผมไม่ไม่เห็นกล้องอยู่หน้าบ้านนะคือใครเอา
อืม
โอเคผมไปเอาอีกกล้องหนึ่งมาเดี๋ยวผมช่วยถ่าย
ท่านแบงค์ระวังนะท่าน
อะไรครับผม จะลองดูอะไรกันไหม
เวลากด
เราจะไปถ่าย
ถ่าย
ถ่ายก็กด F เหรอคะใช่ไหม
กดอะไรวะ กดที่ขวาที่ขวาที่ขวา
โอเค
โอเค
เล็งเป้าตรงกลางอ่ะแล้วกด
Where are you? โอ้โอ้โอ้ยมามามา
เฮ้ยมันมันร้องอีกแล้วมันร้องอีกแล้วบ้าน
มาท่านมามา
ไหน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 
โอ้ เอาไม่ช่วยไม่ได้
มันเลยยังไงนะนิว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
คุง
โอ้ยโอเคผมรอดเอ้ยผมโดนฆ่าโด
โอ้ย โอ้ย ท่านแบงค์ท่านแบงค์
ท่านแบงค์โดนฆ่าอีกแล้ว
ท่านแบงค์เอ้ยท่านแบงค์โดนฆ่าไม่ท่านแบงค์
กางเขน
เขารู้ด้วย
ท่านแบงค์ตายคาหน้าเลย
ไม่ไม่แหนเลยเลย
ตายแล้วตาผมเลยอ่ะ โอ้โห
ชูกางเขนตายต่อหน้าต่อตา
โอ้โห ในกลางเขนก็เอาไม่อยู่จริงผีตัวนี้แม่งเฮี้ยน
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยกางเขน
ผมว่าเปิดไฟไว้ไหม
โชคดีทันทำไมต้องตายบ่อยเหลือเกิน
ดูเหมือนบ้านบ้านเหมือนไม่มีอะไรแต่ผีแม่งเฮี้ยนอ่ะ
มาแล้ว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 โอ้หน้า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 ตู้หน้าตู้ข้างหน้าข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผม
ไหนไหนไหน ไหนไหน โอ้โหโอ้โห โอ้
ข้างหน้าผมโอ้ตาย
โหโอ้ โห
ตายเอากล้องไปทุกคนผมถ่ายไปสามรูปแล้ว
คุณเดียวคุณเดียวคุณเดียว
ตายแล้ว
กล้องกระเด็นไปไหนแล้วครับ
อยู่บนพื้นบันไดข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างโอเค
รอบนี้ผียังโหดยังไม่รู้อะไรเลย
ผีโหดมากเลยอ่ะ
เนี่ยผมถ่ายได้ได้ภาพผีได้ศพคนตายให้ผมได้โอ้โหนี่คนถ่ายผี
โอเคโอเคโอเค เห็นแล้วแล้ว
เราเพ่นก่อนไหมท่านเราเอาเท่าที่เราได้
เออ เออ เออ
อาจ
เออ
ไม่ก็
จะหาไม่ได้ในรอบนี้
ได้ไงบ้านหลังนี้มันน่ากลัวมากเลยพี่
นะผมสรุปให้คือที่ผมชัวร์มีอะไรบ้างนะ orb ใช่ไหม แล้วบอกก็ก็
อ่าออฟออฟ
freezing ด้วยเมื่อกี้ว่าลบหนึ่งองศาน่าจะเป็น freezing temperature ด้วย
ใช่ครับสี่สี่
สูงสุด
ไม่น่าห้า
สี่
สี่ใช่ไหม
ถ้ามาขนาดนี้ไม่ห้าแล้วก็ไม่น่าใช่นั่นผมว่าน่าจะเป็นเนี่ย
อืม
Spirit Box ก็คือตัว มา ลองดูลองเดาดู
Spirit Box นะ
โอเคลองดูครับผม
โอเค มา
ไม่
มาคุณกิ๊ฟ
ภาพที่ถ่ายไม่ค่อยเห็นติดผีเท่าไหร่เลยแต่ว่ามันเป็นเงาเงาเนาะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เงาเงาแสงแสงแต่แต่ของจริงคือเห็นชัดมาก
ไม่เป็นไรเราเรารีบไปเถอะเอาจริงๆงั้นกดเลยนะ
มาเขาบอกว่าโจมตีบ่อยในที่มืดเนี่ยทรงพลังในความมืดเมื่อกี้ปิดไฟนานมาเลยแบบแก่งแต่ว่าเมื่อกี้
อืม
เออ
น่าใช่เนี่ย
อืม
ใช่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 
ตบโหด
น่าเป็นตัว
มันมันแข็งแกร่งมาก
มากท่าน
อืม
ยังเห็นศพคุณดิวตายอยู่ตรงคาหน้าประตูบ้านอยู่เลย
โอ้สมองคุณครูเหลือสิบห้า
มองไกล
เออ
โอ้
แต่มันไม่มันไม่สน
สมอง คุณพูดแล้วสิบเจ็ด
มันไม่สนใจเราเพราะสมองเรายังเยอะอยู่หรือเปล่าอ่ะคนอื่น
ใช่เป็นไปได้คุณกิ๊ฟเออ
ๆเออเป็นไปได้
สมอง
จริงด้วย
เป็นไปได้
ใช่คุณกิ๊ฟสมองคุณกิ๊ฟเยอะ
เพราะมันเดินเลยเราไปหา Newzkung เลยอ่ะ
ใช่เพราะผมก็เดินข้างคุณกิ๊ฟแบบคุณกิ๊ฟนำผม
เออผมน่าจะเดินน้องเกินไป
ใช่
ตาย
ไปแล้วไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้
บ้านนี้ผีโหดเกิน
บ้านนี้ผีเฮียนมาก
เออผีดุจริง
เรามากันสี่ไม่กลับไปสองคุณครู
นั่นน่ะสิเอาไปเหลืออยู่แค่นี้ ไปเลยไปเลย
โอเคบ้านแสนสุข
โอ้ท่าน
บ้านมินิมินิ สว่างอยู่โอเคไม่เป็นไรไว้อยู่
โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย
อุ้ยเข้ามาก็มีชั้นสอง
มันเริ่มเลยนะ
แปะ
เลยเหรอ
โอเค
เออมาถึงก็ประเดิมมาเลยแหละ
อยากให้ขึ้นก็ขึ้นเลยนะผมตามสบายครับผม
ผมเสิร์ชองศาแป๊บ
ห้องนี้มี
ห้องแรก
โอ้
ไฟไหม
ก็สิบเอ็ดสิบสิบสองแล้วอ่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
อยู่ใกล้ทางเข้าสินะ
แถวนี้อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืม เก้าอู้
มันดูแปลกๆมาก
สิบเก้าเลยเหรอ
ไปเลยท่าน
เจอกันแต่แรกเลยเหรอ
เก้าท่านห้องแรกเลยห้องนี้เลยท่าน
ข้างล่างเนาะ
ห้องแรกที่ท่านเข้ามา หมุนซ้ายเจอเลย
ห้องซ้ายอ๋อนี่ไง
โอ้
เก้าองศาท่าน
ห้า ห้า
ห้าด้วยโอเค
อะไรอะไร
อ่ะครูลงมา
อี เอ็มเอฟ
อะไรอะไร
ห้า
ห้าแล้วเหรอ
ชัดเจน ข้อแรกคือใช่เลยโอเค
ห้องนี้เลย
ห้า
ข้อแรก
ใช่ไหม
แล้ว
คือห้าใช่ไหมห้าใช่ไหม
นี่เลย
วางกล้องเลยแล้วกันแปะ
เอฟ เอ็ม ห้า
แล้วผมมีเวลาอยู่
งาม
วางวางซื้อเลย
ใครเอาอะไรมาวางให้หมดเลยท่าน แปดองศาเจ็ดองศา
Who are you
ปิดไฟปิดไฟอันนี้ปิดไฟ
ไว
เรา
โอเค
โอเควางหมดแล้วก็
Where are you
ต้องเลี้ยวไปขวาเดี๋ยวผมไปแล้ว
อุ้ย
ตอนท่านแบงค์วางขาตั้งกล้องวางไง
ผมมองไม่เห็นบันไดเลย
นะผมวางกด G วางไปเลย
อุ้ย
จี
ควันขึ้นข้างควันขึ้นรอบๆตัวเราคืออะไรอะ
ตอบแล้วมันตรงอยู่
หนาวหนาวกิ๊บหนาวใช่
อืมเลย
Temperature ท่าน
คุณคุณหนาวใช่ไหม
ผมเด้งออกมา
อ้าว
อ้าว
โอ้ยท่านกำ
ตามเอาเฉย
อ้าวเวรกรรม
จู่เกมก็ค้าง
กล้องใครมีกล้องมาถ่ายท่าน
มาร์คชูม
ถ่ายถ่ายอะไร
นี่ท่านคือผมชอบซองอยู่นี่
ควันอะไรฮะ
โหทำไมตาดี
อืม
ผมผมไม่เห็นไฟแล้วไฟแล้วไฟฉายผมไปไหน
ยกยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึง ยกขึ้นอีกนิดนึง
เออสุดยอดเออ
มือเจอมือมือเหรอครับ
อ๋อแต่ในในกล้องมาถ่ายไม่ติดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะขึ้นแต้มอยู่
มามามาท่านแบงค์
ถ้าขึ้นคำว่า
ท่าน
พอพอ
มือ
ติ๊ก
ไฟฉาย
ก็ไม่เป็นไร
มาร์คโทมัส
นี่สีเหมือนเดินปะ
อะไรอะไรเจออะไร
เจอไหมท่าน
ยังยังแต่ว่านี่สีเหมือนเดินอะมีคนเดิน
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีมีคนพุ่งอยู่ตรงหน้าผม
อืมมาร์คโทมัสอาจารย์ครูพูดด้วยมาร์คโทมัส
มาร์คโทวัต
you noob
อ้าวกดผิด
อ้าว <laughs> ท่านถ่ายอะไร
ถ่ายเราเหรอคุณครู
เปล่าเปล่าถ่าย
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ย
โซฟาเฮ้ย
นี่ท่านนี่
เฮ้ยเราเห็นถ่ายติดเต็มเต็ม
เฮ้ยถ่ายแล้วฮะ
ท่านมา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 
เลย
ไปไหนไปไหนไป
ทันทัน
โอ้ไหนท่านได้ปะ ได้ด้วยเออเดี๋ยวลอง
ถ่ายติดเต็มเต็มเลย
เออดีมาก
ดีมากท่านกลับไปดูที่รถก่อนว่าเราโอเคยัง
ยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ล็อกเลยเตรียมกางเขนให้พร้อมท่าน
ดูล็อกเลย
กางเขนใคร
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันไม่ให้เราออกมันไม่ให้เราออก
กางเขนโอ้เลยท่าน เดี๋ยวเราผมพยายามโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านแบงไว้
ท่านกิฟต์ท่านกิฟต์นะ
เปิดประตู
ทำแบ็คทำแบ็คเข้ามาทำแบ็คทำแบ็คเข้ามา
ท่านกิฟต์อยู่ข้างในแต่ท่านกิฟต์ออกมาท่านออกมา
เอามามามาโอเค
เอ
โอ้
อแล้วปิดประตูแต่เราทำไมคร
ย
โอูเค
เราไม่ได้ปิดประตูใส่คุณซะหน่อยไม่ได้ตั้งใจ
เรียบร้อยผมนะเคลียร์ทุก quest เลยสุดยอด
โอเค สุดยอด
เยี่ยม เลยนะทุกคน
let's go อืม อาจจะดูเขาไม่อยู่
โอเคเยี่ยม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 
จะได้
very good
โอ้โหเห็นไหมท่านหายไปหมด
ไม่ธรรมดามาร์คโทมัส
ที่หนึ่ง
อุ้ยเต็มเต็มเลยกำลังเดินผ่านเลยอะ
สุดยอดฮะ
เออ